สวัสดีกันด้วยนะ ผมนารากับ Bes Gamer Tv นะครับ <laughs> นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้เราจะมาไลฟ์สาระกันนิดหน่อยนะ กับวงจร redstone นะ กับ TNT ด้วย นะสำหรับ 0.13.0 บิว4นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะอันนี้ไม่ได้มารีวิวนะฮะก็ ผมก็จะไม่รีวิวแล้วกันนะ ผมจะไม่รีวิวพวก Minecraft นะฮะแต่ผมก็จะเอามาเล่นนะ โอเคนะ ไม่ว่ากันนะ นะฮะ นะ โอ้ อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะก็ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเบาหรือไม่นะ ก็ เนี่ยโอ้ ภาพนี้ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะก็ โทรศัพท์มันปรับได้แค่นี้อันนี้เป็นเครื่องของเครื่องทูนะ ก็ ไม่ค่อยแหลกนะ ผมเล่นอันนี้ไม่ค่อยแหลกนะแต่ถ้า เล่นกับเพื่อนนะก็ ซุปเปอร์แหลกกันเลยทีเดียวเนี่ยก็วางน้ำตรงกลางฮะ ใจใจอยากจะได้สบายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีกันทุกวินาที
ถึงนายกรัฐมนตรี
นะก็
โครงการ
ผมจะจำเธอแค่เพียงแต่วิญญาณ
และ
หัวใจ
มีการ
ก็ถามว่าผมมีแฟนไหมก็ ไม่มีนะผมยังไม่มีแฟนอ่ะโอเคครับ
สปชส่งความเห็นให้กระทรวงการคลัง
นะผมไม่มีแฟนนะพูดจริงนะ
ดำเนินการให้คุณยิ่งลักษณ์หรือกับคนที่เกี่ยวข้องในโครงการรับจำนำข้าว
ก็ ที่จริงก็ มีแล้วนะ
ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการโดยให้แล้วเสร็จภายใน 120 วันขยายเวลาได้ตามความจำเป็นครั้งละไม่เกิน 30 วันคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าในฐานะถูกกล่าวหา
ก็เลิกกันไปแล้ว เชี่ยแม่งมีคนแย่งแฟนก็ เพื่อนผมเองนะ ก็แล้วแต่มันนะชอบไปก็ชอบเลยนะ โอ้ พูดง่ายๆเหรอ
แม้ว่าจะต่ออายุให้ครั้งละ30วันก็ยังไม่พอที่จะทำให้การตรวจสอบรอบคอบและเป็นธรรมซึ่งคุณยิ่งลักษณ์มองว่า120 วันนั้นเป็นกรอบแห่งความเร่งรีบ
พูดง่ายๆไม่ได้นะฮะ โอ้ยเชี่ย
และเชื่อว่าน่าจะมาจากนายกได้รับรายงานข้อกฎหมายที่คลาดเคลื่อน2เรื่องสำคัญคือ
ก็ พยายามทวงแฟนคืนอยู่นะฮะ กระดอ
1 เรื่องอายุความที่จะดำเนินคดีทางแพ่งที่ไปเข้าใจกันว่ามีอายุความ1ปีถ้าจะฟ้องทางแพ่งหรือ2ปีหากใช้วิธีเรียกให้รับผิดตามพรบความรับผิดในทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ปี
ดูนะ แล้วก็ ปิด จู แล้วอันนี้มันก็จะหายไปนะฮะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะฮะ
39 และ 2 นายกน่าจะเข้าใจผิดเรื่องที่ดำเนินการได้ทางเดียวคือออกคำสั่งทางปกครอง
นะฮะ โอ้คลิปนี้ก็ไร้สาระกันเลยทีเดียวนะ นะ ต่อไปนะ
เรียกให้คุณยิ่งลักษณ์รับผิดชดใช้ค่าเสียหายคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าคุณ
วงจร หมุนทำไงอ่ะ
นายกประยุทธ์นั้นเนี่ยน่าจะ
อาจจะแบบ
ได้รับรายงานข้อกฎหมายคลาดเคลื่อน
ผมก็ไม่รู้นะ วงจรหมุน
นะคะ สองเรื่องอย่างที่กล่าวมาเมื่อสักครู่หนึ่งคืออายุความแล้วก็ทางออกทางเดียวที่จะไม่ให้หมดอายุความคือคำสั่งทางปกครองจดหมายฉบับนี้
วงจรหมุนทำไง redstone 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 redstone
คุณยิ่งลักษณ์ก็เลยบอกว่าถ้าหากว่านายกได้รับรายงานข้อมูลทางกฎหมายที่คลาดเคลื่อนคือแปลว่านายกเนี่ยไม่รู้จริงก็จะขอชี้แจงดังนี้คือ 1 คุณยิ่งลักษณ์บอกว่ากรณีอายุความทางแพ่งโดยหลักแล้วจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่รู้ตัวผู้ที่จะต้องผิดนี่คุณยิ่งลักษณ์เขียนจดหมายแบบผู้รู้เลยนะฮะกรณีอายุความทางแพ่งโดยหลักแล้วจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่
นะฮะแล้วก็ หน้า part หน้าก็
รู้ตัวผู้ที่จะต้องรับผิด
เรามาแกล้งเพื่อนกันนะฮะ
และรู้ถึงมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
ก็ part นี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
ดังนั้นแม้ทุกวันนี้อายุความยังไม่เริ่มนับ
คนอื่นไม่ว่างนะ
จนกว่าจะมีข้อยุติจากหน่วยงานความรับผิดชอบซึ่งหมายความว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้ข้อยุติมีความถูกต้องเป็นธรรม
นี่นะฮะ เราจะต้อนรับแบบนี้ให้เพื่อนนะ เดี๋ยว ตอนแรกอัญเชิญ
นะคะตราบใดที่ยังไม่แล้วเสร็จก็จะยังไม่เริ่มนับอายุความ
อย่างนี้ก็ ปึ๊บ จอกระพริบก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับบ๊ายบาย
คุณยิ่งลักษณ์บอกแบบนี้